กลับเข้าสู่รายการ
เขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิตครับ
กลับมากระโดดใช้ชีวิตกันต่อกับรายการของเราในวันนี้ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้โห หลังจากเจอไปสองช่วงแล้ว
อ่า
ครับ
เด็ดๆโดนๆสาระดีๆทั้งนั้น มาถึงช่วงต่อไปดีกว่า ช่วงอะไรครับผม
ช่วงออกสนาม
ถูกต้องครับ ช่วงที่เราจะไปหาประสบการณ์ดีๆ
ครับผม
อยากเห็นต้องได้เห็น อยากรู้ต้องได้รู้
ครับ
เราก็เลยไปออกสนามกัน
ช่วงนี้ผมต้องออกตลอดนี่ทำไมช่วงนี้ผมไม่ได้ออกอ่ะ
ใช่ วันนี้เนี่ยต้องขอยึดหน้าที่ของคุณหน่อยแล้วกันครับอ้น
ฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับการเต้น
โอ
โอ้
งานในวันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการออกสเต็ปแดนซ์
อืม
อืม
นะครับผม เรียกได้ว่าออกสเต็ปเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปออกไกล
ครับ ครับ
เออ
ออกสเต็ปกันอยู่ที่บ้านก็ได้หรือออกไปเจอแบบเพื่อนๆในร้านเกมก็ได้
ครับ
โอ
เฮ้ย
้
แต่วันนี้นี่เขารวมตัวกันแบบ โอ้โห เป็นแบบเกมเมอร์ตัวจริงเลยนะ
ครับ
อืม
กับงานที่ชื่อว่า Audition Dance Party Episode ทู ร็อกบอกรัก with เอ บี Normal ในช่วงออกสนามวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ใหม่กับงานเปิดตัวแคมเปญบอกรักผ่านฟลอร์ Audition Dance Online ของเกมเต้นออนไลน์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในตอนนี้กับเกม Audition และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งานนี้เลยนะครับกับ Audition Dance Party Episode ทู ตอนร็อกบอกรัก with เอ บี Normal นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะ มีเรื่องเกี่ยวกับร็อกๆแล้วก็รักๆอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญครับเป็นงานของเกมเต้นออนไลน์อันดับหนึ่งนั่นเอง ดูซิว่าจะร็อกแล้วก็มันขนาดไหนนะฮะ ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยฮะ
นี่โอ้อาจารย์โอ้โห มันจริง ๆ นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขออธิบายก่อนเลย
อ่า
สำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Audition นะ
ครับผม
จะอธิบายให้รู้จักคร่าวๆเกม
อืม
Audition ก็คือเกมออนไลน์ชนิดหนึ่งนะครับ
ฮะ
ที่คุณสามารถเข้าไปเต้นแล้วก็โชว์ลวดลายการเต้นได้เลยนะครับ
โอ้ที่สำคัญเลยเขามีเพลงฮิตติดชาร์ตมากมาย
ครับผม
แล้วก็จากหลายศิลปินด้วย อูท่าน่าเกลียดมาก
ครับผม
นะฮะมีทั้งศิลปินไทยแล้วก็ศิลปินต่างประเทศ
ฮะ ครับผม
ที่สำคัญนะครับ ได้เต้นกับเพื่อนๆทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหคำมาดิ
ฮะ ครับผมครับว่าเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเงือบเงือบละเต้นเต้นไปดูท่าอายุตัวเองเลย
เออเออ เออเออ ครับผม
นะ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 
ที่สำคัญนะเขาบอกว่าสามารถแข่งแบบเดี่ยวก็ได้
ครับ
คู่ก็ได้หรือเป็นทีมก็ได้
โอ้ โอ้เยอะมาก
นะฮะ
ครับ
สำหรับงาน Audition Dance Party Episode ทู นี้นะครับ นอกจากจะมีกิจกรรมพิเศษมากมายแล้วเนี่ย ยังมีของแจกพิเศษพิเศษครับสำหรับคู่รักออนไลน์นะฮะ สองร้อย คู่แรกที่ลงทะเบียนครับ ก็จะได้รับนะฮะ เสื้อคู่รักนั่นเองครับ และสำหรับคนที่ลงทะเบียน สามร้อย คนแรกเนี่ยนะฮะ ก็จะได้รับ rare item เสื้อ เอ บี Normal ระยะเวลาถาวรอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆจริงๆสำหรับงานนี้ และช่วงออกสนามวันนี้ครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมมานี่ก็เรียกว่าเช้าแล้ว แต่ว่าฮะมีอีกสองท่านนะครับที่มาเรียกได้ว่าเช้ากว่าผมมากครับสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะฮะและเขาอยู่ข้างๆกับผมแล้วนะฮะเรียกว่าเป็นเกมเมอร์ตัวจริงเลยสวัสดีครับ ชื่ออะไรบอกหนะฮะ
ชื่อเจครับ
เจนะฮะอ่ะ
ครับ
บูมค่ะ
บูมนะฮะผมแอบสืบทราบมาว่าคุณทั้งสองท่านนี่เป็นสองท่านแรกเลยที่มาในงานนี้มาตั้งกี่โมงบอกทุกๆคนให้รู้หน่อย
มา ตีสามห้าสิบครับ
ตีสามห้าสิบ
ครับผม
ทำไมเราถึงตัดสินใจรีบมาขนาดนั้นฮะ
กลัวไม่ได้ของครับ กลัวไม่ติดหนึ่งในสามร้อยครับ
อ๋อ กลัวไม่ติดหนึ่งสามร้อยเพราะวันนี้เขาแจกเป็นเสื้อ เอ บี Normal
ครับผม item rare ครับ
โอ้โห rare item แล้วก็เป็นแบบระยะเวลาถาวรอีกด้วย ยินดีด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และสำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณอินทรานะฮะทรงเกียรติคุณนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมขอเรียกสั้นๆนะฮะพี่แป้งของเรานั่นเองนะฮะคุณแป้งนะครับ ถามถึงงานในวันนี้หน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ งานในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Audition Dance Party นะคะเราจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่
ครับผม
สอง แล้วนะคะ จุดประสงค์ที่เราจัดก็เพื่อที่เราอยากจะเชิญชวนให้ผู้เล่นชาว Audition เนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ครับ
ได้มามีโอกาสมาเจอกันเพื่อสร้าง community ของคนเล่นเกม Audition ค่ะ
อืม
ซึ่งในงานก็จะมีคอนเสิร์ตฟรีนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีของแจกมากมายค่ะ
ครับผมวันนี้นี่โหคนมาเยอะแยะมากมายจริงๆรู้สึกไงบ้างฮะตอนนี้เกมก็ก้าวสู่ปีที่แปดแล้ว
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นเกมเต้นออนไลน์อันดับหนึ่งที่อยู่มาอย่างยาวนานจริงๆฮะ
จริงๆ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องขอบคุณผู้เล่นชาวไทยนะคะที่อยู่กับ
ครับผม
Audition มายาวนาน แปด ปีด้วยกันนะคะ อย่างแน่นเหนียวด้วยทำให้เราเป็นเกมออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็น community ของคนชอบเล่นเกมเต้นเนี่ยสูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยมาตลอดค่ะ
ไฮไลท์ของงานเลยดีกว่าฮะวันนี้หลักๆเลยมีอะไรให้กับแฟนๆ Audition บ้างฮะ
ค่ะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตของศิลปิน เอ บี Normal นะคะ
อืม
แล้วก็เรายังดีไซน์เสื้อ item ในเกมนะคะลาย
ครับ
เอ บี Normal แจก สามร้อย คนแรกที่มางานนะคะ
โอ้
ที่มาถึงงานเนี่ย สามร้อย คนแรกได้รับถาวรไปเลยในเกมนะคะแล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเราก็เลยเชิญชวนคู่รักจริงๆในเกม
ครับผม
สองร้อย คู่แรกที่เล่นเกมออนไลน์ที่เป็นคู่รักกันจริงๆ มารวมตัวกันถ่ายภาพครั้งแรกของเมืองไทย
อืม เอาละครับตอนนี้นะฮะผมมาอยู่กับหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวฮะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักนะฮะทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมด้วยนะฮะผมถามหน่อยว่าในเกมนี้แต่งอันไหนอันไหนแต่งก่อนกันระหว่างในเกมกับของจริงฮะ
อ๋อ ในเกมแต่งเมื่อปี ห้าสิบ นะคะ
มาแต่งงานจริงๆตอนไหนฮะ
แปดธันวาปีห้าเจ็ดครับ
แปด
ห้าหก
เฮ้ยห้าหกห้าหกครับห้าหก
แปดธันวาปีห้าหกก็คือปีที่แล้วนี่เอง
ห้าครับใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้คุณแป้งนะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆของเกม Audition เนี้ยแล้วก็ช่องทางติดตามข่าวสารต่างๆของ Audition ด้วยครับ
ค่ะท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณชาว Audition นะคะ ที่เล่นเกม Audition มาอย่างยาวนานนะคะ ปีนี้ก็ แปด ปีเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าอยากจะรู้จัก Audition ได้มากกว่านี้นะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook ได้นะคะ แล้วก็ search คำว่า Audition Thailand นะคะ หรือจะไปที่เว็บไซต์นะคะ audition dot playpark dot com ค่ะ
นี่นะฮะเกมมันๆแบบนี้นะฮะทั้งสนุกนะครับผมแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆ และยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะฮะใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะเข้าไปได้เลยนะครับกับเกมเต้น Audition นั่นเองครับขอบคุณคุณแป้งอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะในฐานะของตัวแทนทีมงานทุกคนที่เตรียมงานในวันนี้นะคะ ก็ดีใจมากที่เห็นน้องๆมาร่วมงาน Audition Dance Party ครั้งที่ สอง กันแบบ อุ่นหนาฝาคั่งมาก
และตอนนี้นะครับเราก็มาเจอกับพี่ๆ เอ บี Normal นั่นเองครับ สวัสดีครับ เริ่มต้นเลยวันนี้ฮะมาที่งานของ Audition ถามก่อนเลยว่าปกติเล่นกันบ้างไหมฮะสำหรับเกมนี้
เคยเล่นเหมือนกันนะครับเคยเคยลองโหลดมาเล่นดูนะครับแต่ว่าก็เราทัวร์เยอะเลยไม่ค่อยมีเวลาเล่น
ครับผม ผมถามหน่อยได้ไหมว่าสำหรับตัวเรานะฮะ
ครับ
มีผลงานเพลงต่างๆ และผลงานเพลงนี้ก็มาอยู่ในเกมนี้อีกด้วย ความรู้สึกของพี่ๆเป็นไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นนะรู้สึกแบบแปลกใจแล้วก็ดีใจนะครับขอบคุณทาง
ครับผม
Audition ด้วยนะครับที่ที่ให้โอกาสเอาเพลงเราเข้าไปอยู่ในเกม
สุดท้ายแล้วกันนะฮะฝากถึงเกมเมอร์เกม
ครับผม
Audition กันหน่อยแล้วกันนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ที่ดูกันอยู่ด้วยครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็จริงเกมหลาย ๆ เกมเนี่ยมันมีส่วนส่วนข้อดีของมันอยู่นะจะรวมถึง
ครับผม
Audition ด้วยนะครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการฝึกสมาธิการ
ครับผม
กดให้จังหวะมันตรงกับเพลงเนี่ยมัน่ต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะครับผมแล้วก็
อาถูกต้อง ครับผม
ยังไงก็เล่นเกมนี้ด้วยยังได้ฟังเพลงใหม่ ๆ ด้วยนะมีเพลงใหม่อัปเดตให้ฟังตลอดก็เต้นเก็บรอบกันเยอะๆแล้วกันนะครับจะได้มีมาร่วมกิจกรรมสนุกๆอย่างวันนี้อีกนะครับผม
นะฮะ แล้วก็เพลงของพี่ๆ
ครับ
เอ บี Normal ก็อยู่ในเกมนี้อยู่แล้วด้วยอย่าลืมไปเล่นแล้วก็ฝึกสมาธิกันแล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณพี่ๆ เอ บี Normal มากครับ ขอบคุณครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับงานดีๆวันนี้นะครับกับงานที่ชื่อว่า Audition Dance Party Episode ทู ตอน ร็อกบอกรัก with เอ บี Normal นั่นเองนะครับเรียกได้ว่านะฮะน่าจะถูกใจกับแฟนๆเกมเต้นออนไลน์อันดับหนึ่งที่เรียกได้ว่าฮิตสุดๆในขณะนี้กับ Audition นั่นเองครับเอาว่าครั้งหน้านะฮะกับช่วงออกสนามเราจะไปที่ไหนอย่างไรติดตามให้ดีกับช่วงนี้ครับ
ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนนะฮะที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีสุดล้ำนะครับจะต้องคุ้นหูอย่างแน่นอนนะฮะกับ iTribe นั่นเองครับ เขาคือค่ายนะฮะที่พัฒนาอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ด้านล่างของ Smart Device ที่จะสามารถสั่งงานนะฮะ Android Device ได้แบบง่ายๆ ผ่านทางสายตานั่นเองครับ ล่าสุดภายในปีนี้นะฮะก็มีการเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่นะครับภายใต้แนวคิดเดียวกันเลย แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่ามากครับ โดยเรานะฮะสามารถเอา gadget ตัวนี้ไปเสียบไว้ที่รูพอร์ต Micro ยู เอส บี ของ Android device ได้เลย เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะสแกนลูกตาของเรานะครับแล้วก็ใช้การขยับของลูกตาของเรานะฮะในการบังคับหน้าจอโดยที่เราไม่ต้องใช้มือเลยครับ ว่าแต่นะฮะผมว่าผู้ใช้อาจจะรู้สึกปวดตาอย่างน่าดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นนินจานะฮะแต่ต้องใช้ตาในการฟันดาบโอ้โหสถิตินี่กว่าจะทำลายได้นี่คงปวดตากันน่าดูเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านี่แหละฮะคือโลกอนาคตที่เป็นจริงแล้วละครับ
ช่วงหน้าพบกับชีวิตในช่องสี่เหลี่ยมของนักวาดการ์ตูนตัวจริง อย่างตั้มวิสุทธิ์พรนิมิตร